สวัสดีครับท่านผู้ชมก็ ผู้พันนำเข้าสู่ช่องผู้พันเกษตรชาวบ้านนะครับสำหรับวันนี้ผู้พันมีเทคนิคดีๆนะครับที่จะมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าตอนนี้ สถานการณ์โควิดนะครับที่กำลังระบาดนะครับเวลาเราไปไหนในที่ชุมชนเราต้องใช้แมสตลอดเวลาแต่เผอิญเรามีไปอันเดียวแล้วก็ จำเป็นต้องใช้แมสแล้วก็ สายแมสเนี่ยมันขาดนะครับก็ผู้พันก็มีเทคนิคดีๆนะครับที่จะมาต่อการใช้แมสให้ใช้ได้ชั่วคราวเพราะว่าเรามีอันเดียวนะครับให้เข้าไปในที่ชุมชนหรือห้างนั้นนะครับโดยวิธีที่ไม่ยากครับที่เราสามารถทำให้มันใช้ได้ชั่วคราวไปก่อนก็มีด้วยกันสามวิธีนะครับก็เผื่อท่านผู้ชมนำไปใช้นะครับในสถานการณ์ที่ ขับขันแบบนี้นะครับก็ตามไปชมพร้อมกันเลยนี่นะครับท่านผู้ชม วิธีแรกเลยนะครับ ก็แมสของเรานะครับมันขาดแบบนี้ นะครับก็เราก็จะต่อให้ใช้งานนะครับก็ เนี่ยครับสวมเข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็ มัดเขานะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับก็ สามารถ เอาใช้งานได้ต่อ นะครับก็เป็นวิธีแรกนะครับที่เรา ต่อเชือกแบบนี้นะครับเนี่ย ยังใช้งานได้ ต่อไปนะครับ นี่ถ้าเกิดแมสนะครับของ ท่านผู้ชมนะครับขาดแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการต่อนะครับเพื่อให้ใช้งาน นะครับก็นำนี้เลยครับ ถ้าเรามีไฟแช็ก นะครับ เราก็เอาไฟแช็กจุดลนเลยครับ แล้วก็ นี่ เอามาติด แบบนี้ นะครับ นี่ก็จะสามารถใช้งานได้ต่อนะครับ นี่ติดเลยครับ แบบนี้ นี่นะครับ ก็เป็นวิธี อย่างหนึ่งนะครับที่ใช้ต่อสายแมสเนี่ยครับเขาก็จะประสานไปอย่างนี้นะครับ ก็สามารถให้ช่วยใช้งานได้ต่อนะครับ ก็ต่อไปวิธีที่สามนะครับ อันนี้เดี๋ยว ก็เหมือน ดึงให้เขาขาดนะครับก็วิธีต่อไปนะครับที่เราจะต่อถ้าเกิดเนี่ยครับเราไม่มีไฟแช็ก นะครับ ก็เราจะต่อสายแมสให้ใช้งานนี่ เราก็นี่เลยครับ หาไม้แหลมๆ นะครับแบบนี้ เราเอา ไม้แหลมนะครับเจาะไปแบบนี้นะครับเมื่อ ทะลุแล้วนะครับเราก็เอาเชือกที่ขาดเนี่ยนะครับ ใส่ใส่ลงไปนะครับ ออกมาแบบนี้ ตรงนี้นะครับเราก็มัดปมครับ นี่มัดปมแล้วก็ดึงครับ แบบนี้นะครับ นี่ก็ อยู่นะครับสามารถใช้งานเอามาคล้องกับหูเราได้เหมือนเดิม นะครับ นี่ แบบนี้นะครับ นี่ครับก็เป็นวิธีเทคนิคดีๆนะครับที่ผู้พันนะครับนำมาฝากท่านผู้ชมที่เราจะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่เราจะไปในที่ชุมชนแล้วเรามีแมสอันเดียวแล้วก็ แมสของเรานั้นขาดก็แก้ไขปัญหาด้วยสามวิธีง่ายๆที่ผู้พันนะครับนำเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเผื่อ ไว้ใช้งานนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับท่านผู้ชมนะครับที่จะนำไปใช้งานนะครับก็เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดระบาดแล้วก็อันตรายด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้คง มีเท่านี้นะครับก็ยังไงช่วยฝากช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ผู้พันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ